ณพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีสถานที่พระพุทธองค์ทรงเคยประทับจำพรรษายาวนานที่สุดที่นี่ไม่ใช่เพียงอารามแต่คือสถานที่แห่งการโปรดเวนยศัตว์ดังพระธรรมที่ปรากฏและโอวาทธรรมอันลึกซึ้งอีกหลายพระสูตรพระเชตวันมหาวิหารสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นสังฆารามที่ประทับของพระพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกหากแต่เมื่อยามที่พระพุทธองค์จาริกไปยังดินแดนอื่น ชาวนครสาวัตถีก็ดูเหมือนไรที่พึ่งยากที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่พระอานทน์ในฐานะที่เป็นอุปถาของพุริเจ้าเห็นมหาชนทั้งหลายเหล่านี้จึงเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเมื่อมหาชนทั้งหลายมีความประสงค์จะสักการะหรือฟังธรรมขอพระองค์ได้ทรงพระคุณาโปรดมีผู้แทนหรือองค์แทนของพระองค์ความใน กาลิงคะโพธิชาดกปรากฏในเห็นในพระไตรปิฎกที่พระเจ้าทรงโปรดไปนำมเมล็ดมะสรีมหาโพทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะไปนำต้นมัสีมหาโพไปที่พุทธคยามาปลูกที่พระเชตวันมหาวิหารอานนทโพจึงเป็นชื่อของต้นโพเพื่อเฉลิมพระนามพระอานนผู้ริเริ่มปลูกต้นโพจากมเมล็ดพันธุ์ ต้นแรกของโลกณพระเชตวันมหาวิหารชาวสาวัตถีเปี่ยมปีติกราบสการะดังได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์น้อมมนัสิการบูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณและพระมหากรุณาทิคุณที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ดุจร่มโพอันสงบเย็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรามีความระลึกถึงพระศรีมหาโ์ เข้าใกล้ต้นประสีวมหาโพนั่งสมาธิภายใต้ต้นปัสสีวมหาโพเหมือนได้นั่งอยู่ในพระประมียิ่งได้สวดมนต์เจริญภาวนาในบทที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาสั่งสอนก็เหมือนได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ามีพลังแห่งการเจริญจิตภาวนา อน,นทโภที่เติบโตจากเมล็ดพันธุ์ของต้นพระสีมหาโพจึงไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแต่เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าที่ยังคงแสดงธรรมแม้ไรซึ่งสุรเสียงอย่างรากลึกในหัวใจของผู้มีจิตศรัทธาดังพระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าในพระเชตวันก็จะเป็นดังตถาคตอยู่เป็นนิจ